มรทัาใจในความเสมอต้นเสมอปลายของเขาค่ะก็ก็เป็นยังไงตั้งแต่วันแรกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นค่ะชอบที่เขาเป็นคนอ่อนโยนครับนใสัยน่ารักใจดี August afternoon, I can picture you walking with your father at your side. The summer heat, California speaks softly like she's making up her mind. And now, as I stand beside you. shining eyes, <laughs> sweet like Jeffrey I could reach Now it's just the truth. Seems our are sorry. Oh little sister, brother, and how? Be. Isn't it crazy that we are born only to die? ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ได้สละเวลามาร่วมง,งานของเราสองคนในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นท่านพ่อชานชัยหรือว่าท่านอาจารย์เนื้อมนนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทั้งคุณพอ่อคุณแม่แล้วก็ญาติญาติที่เดินทางมาไกลเพื่อร่วมง,งานของเราวันนี้นะครับวันนี้น่าจะเป็นหนึ่งในวันที่มีความสุขที่สุดในชีวิตของผมครับขอบคุณมากครับอยากจะขอขอบคุณคุณพอ่อคุณแม่ทั้งฝ่ายเจ้าสาวและเจ้าบ่าวนะคะที่ทำให้เกิดงานวันนี้ขึ้นคะ่ะ ก็ถ้าหากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดกระทู้ก็ขออภัยไปนะที่ด้วยนะ When step love anyone the way love you. We feel the silence. you room silence don't in I I a way wait a don't decade feel like book On one of those looks, I would give the ocean up. Present future, they know you're the one, doesn't take a diamond. ก็วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีมากนะครับที่ได้มางานแต่งงานของผู้เป่าสาวนี้นะครับแล้วก็เป็นวงการสาสุขเรานะฮะขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเขารบนับถือนะครับได้โปรดอำนวยอวยพรให้คู่เบ่าสาวมีความสุขในชีวิตสมรสตลอดไปที่สำคัญตอนนี้นโยบายกระทรวงสาสุขให้มีลูกเยอะๆรีบมีนะ แล้วก็สัก3-4คนเน่เพราะว่าพวกเราเลี้ยงได้นะฮะขอให้มีความสุขในชีวิตสมรสตลอดไปครับขอบคุณครับก็ในส่วนของการคองเรือนนะฮะก็คู่บ่าวสาวมีตัวอย่างคุณพ่อคุณแม่ซึ่งเป็นตัวอย่างของการคองเรือนที่อบอุ่นสมบูรณ์อยู่แล้วนะคะ ก็ขอให้เป็นวันเริ่มต้นของการมีชีวิตคู่นะคะเป็นคู่คิดคู่รักแล้วก็ต่อไปก็เป็นคู่ชีวิตของกันและกันตลอดไปนะคะ